เฮ้ยพี่อะไรเนี่ย
ไม่รู้ว่าพี่ถ่ายอะไรวะจริงเหรอ
เดี๋ยวผมเคลียร์ให้
คำเตือนรายการนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชน ไปตามพ่อตามแม่มาดูเลย ไป
สวัสดีครับพบกับพวกัเราอีกแล้วในช่องคั่วกลิ้งครับ
สวัสดีคร บ
วันนี้เราได้พาในแบบมาด้วยในแบบชื่ออะไรนะ
ได้ข่าวว่าชื่อเอ็มนะฮะ
เอ็มเอมมี่ใช่ไหม
อันนี้ ใช่เป็นโฆษณาใช่ไหมถ่ายโฆษณา
อ่า ใช่ครับตัวเมนโฆษณาเลยครับคนนี้อ่าวันนี้เราก็ได้เชิญเขามาคั่วกลิ้งด้วย
โอ้ยมาที่นี่เลยเหรอ
ใช่ครับ
อือหือ
แต่เหมือนวันนี้เราขาดไปอีกคนนึงอะใครวะ
ใครวะเออนั่นสิใครอะ
พี่เอิร์ธไงพี่เอิร์ธเออ
มาด้วยเหรอ อยู่ไหนล่ะ
อยู่ไหนวะ
เออ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาเปิดหัวกันแล้ว
โอ้โห
ลุกดิ
นี่นี่ก็เปิดอะไรวะหัวเรา
เปิดหัวไง
อะไรครับเนี่ย อ้าวสวัสดีครับก็ working ครับเออ
เออ
เอาต่อเลย
กิน
กินกิน
เสร็จยังเสร็จยัง
อาจจะ
อ๋อกินข้าว
มีกินข้าวใช่ไหม
อ้าวอืมครับผม
อ่ะ
อ่าเชิญอ่าเอ็มครับ
ไม่ใช่เอ็มพี่อ่ะพี่อะ
ไม่ใช่
อ่ะอ๋อผม
ใครอ่ะเอ็มในแบบ
เออ working อืม
อ่ะ
เอ้ยครับผมหายไปนานไปบวชเจ้าหลินมา หลวงชา
เดี๋ยวเราจะมาแกล้งในแบบครับวันนี้
ไม่มึงไม่
โอ้กูมีเหรอ
ครับ เออ
อ่าเราจะมาแกล้งในแบบนะครับวันนี้
อืม
เดี๋ยวเรา จะแกล้งยังไงเรา
อืม
ไปติดตามกันครับ
อืม
ใช่
มึงหลอกกูเหรอ
คนนี้เปล่าวะ ที่มาเนี่ย
มึงหลอกกูเหรอกูหันตบเลยพี่
เฮ้ยในแบบมาละ เตรียมเตรียมเตรียมเร็ว มาไงครับ เดินมา ปากซอยนี่นะ ไกลปะ
วิทย์ว่า ลองโลสองโลเอง
โอเคครับมาเลย
การไม่เป็น
ในแบบมาแล้วครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
อันนี้พี่บีครับเป็นผู้กำกับอันนี้ก็
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่เอิร์ธเป็นสวัสดิ์ อันนี้ก็นิคีมนี่ก็ผู้จัดการครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เชิญนั่งครับ
เชิญ
เฮ้ยเชิญมานั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งเลยครับ
ทานอะไรไปยังครับ
ขอบคุณครับ เรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อเดี๋ยวเอาน้ำให้ครับ
พี่ไปดูหน้าเต้น
นั่งก่อนนั่งก่อน ครับ
อันนี้ของจริงไหมครับ
ครับ ได้ครับ
อันนี้ของจริงป่ะครับ
เฮ้ยเอารูปในแบบให้พี่ดูหน่อยดิรูปในแบบอ่ะ
ครับ
อ่า อืม อ๋อ อันนี้เขาชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเอมี่ครับ
ในแบบ ฮะ
เอมี่ครับ
เอมมี่เอ้าแล้วในนี้มันในนี้มันไม่ได้ชื่อเอมมี่เนี่ย
ก็ เขาไอคนนี้เขาเทไปผมเลยหาคนใหม่ครับ
เฮ้ย คือรู้ไหมว่า รู้ไหมว่าถ้าเกิดงานพี่เสียเนี่ยลูกค้าพี่รู้เนี่ยรู้ว่าอะไรเนี่ย รู้ไหมมึงจะมึงจะโดนเท่าไหร่มึงรู้ไหมเนี่ย
แต่แต่ผมว่าเหมือนอยู่นะ
แต่เขามาแล้วพี่
ใช่
โอ้ยทำงานกันยังไงวะ
ทรงผมเขาก็เหมือนนะ
อ่ะเราลองให้เขาแต่งตัวดูก่อนไม่รู้ว่าถ้าถ้าเกิดงานเสียพวกมึงรับผิดชอบนะ ถ้างานเสียพวกมึงรับผิดชอบกันนะไม่รู้ว่าถ้า มึงถ่ายไม่ได้แล้วกูกูไม่จ่ายตังค์อ่ะ ไม่จ่ายตังค์อ่ะเอาไป
พอดีเมื่อกี้เขาส่งของผิดเฉยๆครับไม่มีอะไร ทำน้ำครับ
อันนี้ พี่เขาโอเคกันหมดแล้วเนี่ย
โอเคครับโอเค
ดูเหมือนไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
โอเคครับโอเคครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราพร้อมถ่ายเลยครับ
พร้อมถ่ายครับ
พร้อมถ่ายเลย นาเซตพร้อมยังครับ
ไม่กินน้ำเหรอครับ
พอไหมตากล้อง เออเอ้ยเอ้ยบอกบอกแบบดิ
ฮะ
ไอ้ให้ให้ทำท่าหมาดิท่าหมาท่าหมา
ท่าหมาเอาเอาเอาท่าหมาครับท่าหมา
เออท่าหมา
ท่าหมา อู้อู้อู้
เฮ้ย เร็วดิ
ท่าหมา
เฮ้ยไม่เอาดีกว่ากูเปลี่ยนเอาท่าลิงเอาท่าลิงดีกว่าเอาท่าลิง
ท่าลิงท่าลิงครับท่าลิง
ท่าลิง
ท่าลิง ท่าลิงครับท่าลิงยืนยืนยืน
เอาเอามือลงไปในกางเกงด้วยเอามือลงไปในกางเกง
มือมือล้วงกางเกงครับ
มือ
ครับครับ
เออเออมือลงไปในกางเกงมือลงไปในกางเกง
มือมือล้วงกางเกง
เออมือลงไปในกางเกง อ่า
แล้วก็
จูบจูบเออจูบจูบถ้าจูบจูบจูบนะจูบจูบ
จูบอะไรอ่ะ
จูบมือครับจูบมือ
เฮ้ยกูไม่เอาแล้วเฮ้ยเอาท่าไก่ดีกว่ากูเอาท่าไก่เอาท่าไก่เอาท่าไก่อ่ะท่าไก่อ่ะ
ท่าไก่ครับ
ท่าไก่เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ๋อ เอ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 
เออ แล้วเอาเสียงด้วยเอาเสียงด้วยเออ
เอกเอกเอก
เออ
ท่าท่าไหนต่อครับ
เออท่าลิงยังไม่ผ่านขอท่าลิงหน่อยครับท่าท่าลิง
ขอท่าลิงครับ หันหันมาครับหันมาท่าลิงท่าลิง
อ่าหันหน้ามาครับท่าลิงท่าลิงอ่าทำให้เหมือน
ท่าลิง ทำหน้าด้วยทำหน้า
อ่า
ทำหน้าด้วย
อ่าให้เหมือนอ่า อ๋ออย่างนั้นโอเค
โอเคนะครับ
ย่อด้วย
โอเคครับอ่ะ
อ่าโจโจ้จับภาพทันไหมโจโจ้จับภาพทันไหมท่าลิงนะครับ อ่าท่าหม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 าโก้โค้งอ่ะท่าหมา
อ่าท่ามาครับ
เออท่าหมาท่าหมา
อย่างเงี้ยครับ
เฮ้ยก็ทำได้ป่าวะ
โอเคอยู่เว้ย
เออใส่ตูดด้วยให้ใส่ตูดด้วยท่าหมาใส่ตูดซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายใส่ตูดด้วยครับใส่ตูดด้วยครับทำได้ไหมทำได้ไหม
ซ้ายขวาซ้าย
ซ้ายขวาซ้ายดุบดุบดุบเลย
พี่ ผมไม่รู้ว่าพี่ถ่ายอะไรวะคือแบบมันเริ่มเยอะแล้วอะเยอะแล้วอะเยอะแล้วอะ
มันเป็นมันเป็นโฆษณาแบรนด์ของเด็กครับ
แบรนด์เด็กอะไรแต่มันแบบดูเยอะอะ ผมไม่เคยถ่ายอะไรแบบนี้ไงผมเลยแบบไม่ get อะไม่โอเคอะ
เฮ้ย
เปลี่ยนเปลี่ยน
อ๋อเปลี่ยนเซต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 
มันเป็นโฆษณาขนมเด็กครับ
ผ่านแล้วผ่านแล้วนี่ผ่านแล้ว
เปลี่ยนเซตอันนี้ผ่านแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่มีไม่มีแรงแล้วไม่มีแรงไม่มีแรงไม่มีแรงแล้วเปลี่ยนเซตเปลี่ยนเซตครับเปลี่ยนเซตครับ
อ่าผ่านแล้วนะครับผ่านแล้วครับ เออโอเคครับผ่าน ช็อตต่อไปเดี๋ยวผมจะให้เขา มาถ่ายกับมอไซค์คันนี้ครับ
เออเออเฮ้ยถ้ามีเรื่องเองมีเรื่องเองรับผิดชอบนะเว้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเคลียร์ให้
ไม่รู้เรื่อง เออเออเคลียร์ได้จริงๆนะเว้ยเมื่อกี้แม่งกูเห็นหน้าแม่งเบี่ยงๆเลยยี่
เคลียร์ได้ เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก
โอเคถ้าพร้อมแล้วเรียกมาเลยพร้อมแล้วเรียก
เฮ้ยนิคิมไปตามเขาข้างในมาหน่อย
อันนี้ต้องพูดยังไงบ้างเนี่ย
เอาท่าที่เราถนัดเลยครับท่าปกติ อยากได้ท่าลิงครับ
ครับ
ขอท่าลิงหน่อยครับมอไซค์
ถ้าลิงขี่มอไซค์อ่ะถ้าลิงขี่มอไซค์อ่ะ
ลิงขี่มอไซค์ครับ
มันไม่เคยเห็นลิงขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยสิครับ
เอา เอาเอาเอาขาจับแฮมก็ได้ครับ
ขา
ใช่ครับ
ขาผมเนี่ยนะ
ใช่ครับอ่ะเดี๋ยวผมจับมอไซค์ให้
แล้ว
นอนป่ะพี่
อ่ากระดับเข้าไปอ่าลองนอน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 ดูครับนอนดูครับนอนดูครับนอนดู
อ่านอนนอน
นอนนอนดูครับ ไอ้ไอ้ลูกค้าอยากได้แบบว่าขยับตัวหน่อยลองกระเด้าหน่อยครับกระเด้ากระเด้ากระเด้าได้ไหมครับกระเด้าได้ไหม
กระเด้าด้วย
กระเด้าครับลองกระเด้าหน่อยครับกระเด้าหน่อยครับ กระเด้าขึ้นกระเด้ากระเด้าขึ้นเด้าลงอะครับ ลกเล็กลกเล็กอะครับ
แป๊บนึงอะ
เราได้ไหมครับ
เดี๋ยวลองก่อน
อ่า
ต้องเด้าจริงเหรอเนี่ย
ใช่ครับเด้าครับ
อ่าอ่า อ่าหนึ่งห้าสี่สามสองเด้าครับเด้าครับ อ่าเด้าขึ้นเด้าลงอ่า อะไรครับอะไรครับ
คือไปทำในฐานนี้เลยฮะ
ใช่ครับ
เพราะว่ามัน
เอ้ยเอ้ยเกณฑ์เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเข้าน้ำก่อนมึงเคลียร์เคลียร์เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาช็อต
มันน่าเกลียดไปว่ะครับ เดี๋ยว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 พี่
เอ่อ
ต่อไปเดี๋ยวเอาช็อตต่อไป
พี่เคลียร์ก่อนดิ
เอาเมื่อพี่เคลียร์เคลียร์ตรงนู้นก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถ่ายช็อตต่อไปพี่ถ่ายช็อตต่อไป
คือแบบ ต้องกระเด้าเลยขนาดนี้ครับบนรถอ่ะ
เอ้ยเกณฑ์เคลียร์เคลียร์เลย
ครับครับครับ
ไม่ไม่พี่พี่มาคุยก่อนดิ
เคลียร์เลย เอ้ยไปทางนู้นเคลียร์เคลียร์เคลียร์ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เข้าห้องน้ำก่อนช็อตช็อตต่อไปนะช็อตต่อไปเดี๋ยวไปถ่ายนู่นนะ
มันมันเริ่มไม่เคลียร์แล้วอ่ะ
เอ่อปวดฉี่ครับปวดฉี่นี่คิมเคลียร์หน่อยนี่เคลียร์หน่อย
เดี๋ยวผมเคลียร์ให้
นี่คิมเคลียร์หน่อยนี่คิมเคลียร์หน่อยนี่คิมเคลียร์หน่อยนี่เคลียร์หน่อย
นั่งนั่งนั่งรอ
อ่าผู้กำกับเขาได้ภาพแล้วครับเดี๋ยว ช็อตต่อไปเลยครับ อ่ะช็อตต่อไปเราจะให้เขา เล่นเบาๆ
เบาๆเลยวะไอ้ก็โวยวายกูไปทีนึงเยี่ยมอไซค์เดาเดาเด้ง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 เลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเคลียร์ให้นี่คิมเคลียร์หน่อยนี่เคลียร์หน่อย
มึงเคลียร์เองนะเว้ย
เออเดี๋ยวผมเคลียร์ให้
ช็อตนี้มึงแรงนะพาย
เบาๆเบาๆไม่แรงหรอก
เออเอาเข้าเซตเลยเข้าเซตเลย
ข้างข้างในเลยใช่ไหมครับ
อันนี้ ยังยังข้างนอกครับอันนี้เราจะให้เขารีวิวรถ
อันนี้คือถ่าย
ครับ
ปกติใช่ไหมครับ
แล้ว
อ่าอันนี้คือถ่ายปกติก่อนนะครับ
แล้วพูดด้วยเหมือนแบบ แนะนำรถอ่ะ
อ่าแนะนำรถด้วยรีวิวรถ
อ่ะ ประมาณว่าเออรถคันนี้มือสองแต่สภาพเหมือนมือหนึ่ง
เดี๋ยวเต้นรถเขาฝากรีวิว
ครับ
ท่าต่อไปเอาท่าท่าต่อไปนะครับไอเอาเอามือเอามือเอามือขวาเอาเอาสองสองมือจับที่กระโปรงอ่าโก้งโค้งโก้งโค้งโก้งโค้งอ่ามองกล้องมองกล้อง
อ่า นี่นะ เดี๋ยวนะฮะคือ
อ่า
ผมต้องโค้งโค้งอยู่ครับ
เอาสุดท้ายสุดท้ายแล้วครับสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
ครับครับสุดท้ายครับ ก้มก้ม ก้มโค้งเสร็จแล้วก็พูดว่า รถมือสองสภาพมือหนึ่ง ต้องที่นี่ที่เดียว
บุรพากาลาด บุรพากาลาดบอกบุรพากาลาด
อ่า อ่า อ่านะครับพร้อมนะครับ
สวัสดีครับ รถมือสองสภาพมือหนึ่งต้องที่นี่ที่เดียวครับ
เฮ้ยพูดไม่ชัดว่ะขออีกทีขออีกทีว่ะพูดไม่ชัด
บุรพากาลาดอย่าลืม
น้องพูดพูดให้มันชัดๆหน่อยดิแบบเออเสียงดังๆอะไรอย่างเงี้ยเสียงดังๆขออีกทีหนึ่งได้ไหมอ่าขออีกทีนึงนะครับขออีก
ได้ครับ
แล้วก็บอกบุรพากาลาด
ทีนึงนะครับ อ่า
บุรพากาลาด้วยเหรอ
ครับผม
อ่าครับผมเสียงดังๆนะครับน้อง
โอเค
อ่าอันบุรพากาไหลปิดท้ายนะ
เสียงดังๆ อ่า
ได้ครับ
ครับ
อ่า
action
สวัสดีครับ ถ้าท่านอยากได้รถ มือสองสภาพมือหนึ่งต้อง ที่นี่เท่านั้นนะครับ บุรพาการาดครับผม
โอ้ย ไม่ได้ว่ะเกณฑ์ มัน เสียงมันไม่ได้ไม่ได้เลยเฮ้ยอย่างนี้พี่ไม่เอานะเว้ยพี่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 ขอเปลี่ยนตัวดีกว่าว่ะ
เฮ้ยพี่อะไรเนี่ย
เฮ้ย
ตั้งแต่ตอนแรกแล้วอะเฮ้ยไปไหนอะ
เฮ้ยเกณฑ์เดี๋ยวเว้ย เดี๋ยว
ไปด้วย
มาก่อนดิ
เดี๋ยวผมเคลียร์ให้เดี๋ยวผมเคลียร์ให้
นิ่งเลย
ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วอะ ต้องให้ผมทำท่าอะไรเยอะแยะมากมายอะท่าเนี่ยออกมาคุยดิ เชี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมึงเคลียร์ดิเกณฑ์
ใครบอกเชียร์ได้อะ
เกณฑ์มึงเคลียร์
เอาไงตกลงเอาไง
เกณฑ์มึงเคลียร์
ตกลงพี่เอาไง
พี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพี่ไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไรเฮ้ยใจเย็น
เฮ้ย
อันนี้เราแกล้งนะครับเราแกล้งเรา
ใจเย็น
แกล้งที่อะไร
แกล้งเราแกล้ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เราแกล้ง
เฮ้ยเดี๋ยวพี่แกล้งพี่แกล้ง
คืออะไรกันครับ
มัน
เฮ้ยเฮ้ยโทษทีพี่แกล้งพี่แกล้งเออ
นี่ อธิบายก่อน ก็คือเนี่ยเราถ่ายตั้งแต่ต้นแล้วเราอำเฉย
ไอไอพวกนี้มัน
อำเฉยๆอำเฉยๆไม่เป็นไร
ๆแต่ค่าตัวเราให้ปกติ
ไอพวกนี้มันเฮ้ยพี่ไม่เกี่ยวเลยไหมไอไอสองคนเนี่ยมันให้พี่คิด
เดี๋ยวนะ
พี่เป็นสวัสดิ์พี่โดนบังคับเป็นสวัสดิ์ชงน้ำอย่างเดียว
ไป ไอเกณฑ์คนเดียวเลยมันให้พี่แกล้งเฮ้ยโทษทีพี่ขอโทษที
โอ้ยไม่เอาไม่
คือพี่ก็เพิ่งมาพี่ไม่
ขอโทษที ตกตกใจปะเนี่ยตกใจปะเนี่ยตกใจปะ
ก็ นิดนึงครับพอตอนแรก ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยแล้วมาเจอแบบก็แปลกนิดนึงต้อง
เออ
ต้องแบบมาโพสท่าอะไรแต่ว่าแบบแปลกๆ
ตังหงิดตังหงิดบ้างเลยที่พี่บอกให้กระดงกระเด้ากระเด้ากระเด้าเลยยังไม่รู้เรื่องเลย
ก็ผมเริ่มเริ่มแบบไม่โอเคตั้งแต่ตอนแรกแล้วอะแต่มันคืองานนะฮะ
เออ
พี่
ผม
เออ
พี่พี่โดน
ก็พยายามแบบ
พี่มีอะไรจะฝากผลงานไหมครับ
ก็สามารถติดตามได้ผ่าน Instagram นะครับ A M M Y underscore J A R E ครับผม ส่วนใหญ่ก็จะมีผลงานแล้วก็ถ่ายรูปที่ไปเที่ยวต่างๆนะครับจริงๆก็ไม่ได้เป็นเป็นบล็อกหรืออะไรแต่ด้วยความที่ว่าตัวตัวเราเองชอบชอบเที่ยวแบกเป้เที่ยวนะครับ ก็สามารถไปติดตามได้ครับแล้วก็ถ้าโฆษณาก็ เดี๋ยวจะมีโฆษณา ที่กำลังใกล้ใกล้จะถึงตัวล่าสุดตัวนี้ก็จะเป็นปตท Blue Card ครับผม
โอเคครับฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยว ไงวันนี้เราก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ
ใช่พวกเราก็ขอโทษนะครับสำหรับคลิปนี้เราเป็นยังไงบ้างครับ
อ่า อ่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำคลิปใหม่ๆนะครับผมอย่าลืมติดตามผลงานของพวกเรานะครับ
อยากให้เราแกล้งใครอีกหรือว่าอยากให้เรา ทำคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์มาให้เราได้นะครับ
ใช่ครับ
สำหรับวันนี้ก็
สำหรับวันนี้นะครับ เฮ้ยมองหน้ากูทำไมเนี่ยเฮ้ยกูไปละเจอ
ขอตัว ไปไปด้วย
เอางี้เลยใช่ไหมฮะ
เออมาดูดอกไฟ
อะไรวะ
เออครับสวัสดี
เอามา
วันนี้นะฮะเราจะมาแกล้งนายแบบกันนะครับนายแบบชื่อเอ็มนะครับแล้วก็คือแบบอยากให้สนุกอย่างเงี้ย
ไปกันเลย
เต็มที่เลยครับวันนี้